คณิตหนึ่ง A-Level ปี หกหก ข้อที่ สิบแปด นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิธีการนับใช่ไหมครับ หรือว่าเรื่องเรียงสับเปลี่ยนนะฮะ เป็นการจัดคนเข้าห้องพัก เรามาดูโจทย์กันนะ ข้อ สิบแปด นะครับ โจทย์เขาบอกว่าโฮมสเตย์แห่งหนึ่งเนี่ยมีห้องพักอยู่ สาม ห้อง ซึ่งประกอบไปด้วยห้องขนาดเล็ก ขนาดกลาง ตรงนี้ต้องขนาดใหญ่ใช่ไหมเออ เล็กแล้วมาเล็กอีกเนาะ ขนาดกลาง ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งพักได้ สอง คน สี่ คน หก คน อ่า นะครับ ถ้ามีลูกค้าติดต่อเพื่อขอจองห้องพักวันที่เท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะนะครับ มี สอง กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยแจ้งว่าพัก หก คน กลุ่มที่สองแจ้งว่าพัก สาม คน แล้วจะมีวิธีจัดคนสองกลุ่มเข้าห้องพักได้กี่วิธี โดยผู้เข้าพักที่อยู่ต่างกลุ่มจะไม่พักห้องเดียวกัน และผู้เข้าพักที่อยู่กลุ่มเดียวกัน สามารถเข้าพักห้องเดียวกันหรือแยกห้องก็ได้นะครับ เออ ไม่พักข้ามกลุ่มนะครับ โอเค นะฮะ ก็ เออเวลาเจอโจทย์ความน่าจะเป็นแล้วมันเป็นห้องห้องหรือว่าอะไรเงี้ย ครูก๊อบก็จะชอบวาดรูปประกอบนิดนึงนะ ให้รู้เนาะ ก็มีห้องขนาดเล็กนะ สมมุติว่านี่คือห้องขนาดเล็กก็จะพักได้ สอง คนนะฮะ แล้วก็ห้องขนาดกลางนะครับ ห้องนี้ก็จะพักได้ สี่ คน แล้วก็ห้องขนาดใหญ่เนาะ ห้องขนาดใหญ่ก็จะพักได้ หก คน อ่า มีอย่างนี้นะ ทีนี้กลุ่มที่เข้าพักเนี่ยมี สอง กลุ่ม กลุ่มละ หก กับกลุ่มละ สาม เนาะ กลุ่มละ หก หก คนเนี่ย แล้วกลุ่ม สาม คน ซึ่งไม่พักร่วมระหว่างกลุ่มนะฮะ มันก็เลยจะมีการแบ่งคนเข้าห้องพักได้หลายกรณีด้วยกัน คือสมมุติ สาม คนเนี่ย เดี๋ยวครูก๊อบเล่าให้ฟังก่อน สมมติ สาม คนเนี่ยเข้าไปเนี่ยนะ ที่นอนมี สาม ที่ เขาไม่สนหรอกว่าใครจะนอนตรงไหน ใครจะนอนที่ A ใครจะนอนที่ B ใครจะนอนที่ C เขาไม่สนฮะ แสดงว่าการเรียงลำดับในการเข้าพักไม่สำคัญ เข้าใจไหม ใครจะเข้าพักก่อนพักหลัง ใครจะอยู่ อยู่เตียงบนเตียงล่างไม่สำคัญ ไอ้คำว่าลำดับก่อนหลังไม่สำคัญ มันก็คือกฎการจัดหมู่ หรือกฎการเลือกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาให้เราใช้กฎการเลือกนะ ให้เราใช้กฎการจัดหมู่ที่เป็น เอ็น ซี อาร์ ที่มันเป็นวงเล็บและเขียนบนล่างอะฮะ เข้าใจเนาะ ขอลบอันนี้ก่อนนะ อ่ะทีนี้ เราก็จะต้องมาแบ่งเป็นกรณีที่มันจะมีการแยกคนรวมคนนะครับครูก๊อบก็เริ่มแบ่งเป็นกรณีซึ่งไอ้ตรงนี้มันต้องละเอียดนะครับน้องๆ ต้องละเอียดนิดนึงว่าเราแบ่งกรณีครบ หรือเปล่าเพราะว่าถ้าน้องๆแบ่งกรณีไม่ครบข้อนี้มีช้อยหลอก นะครับรอไว้เรียบร้อยแล้วนะ กรณีที่หนึ่งอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าใคร น้องๆคนไหนหรือว่านักเรียนคนไหนที่จะแบ่งแตกต่างจากครูก๊อบก็ได้ นะแบ่งแตกต่างแต่ สุดท้ายแล้วให้มันครบกรณีนะโอเคนะฮะ สัญลักษณ์ของ เอ็น ซี อาร์ เป็นยังไงจำได้ไหม อ่า เอ็น ซี อาร์ นะครับมันจะเท่ากับ n factorial หารด้วย n ลบ r factorial คูณกับ r factorial ใช่ไหมแต่บางครั้งครูก๊อบชอบติดเขียนอย่างนี้นะ เอ็น ซี อาร์ นะครับ หรือมันสามารถเขียนเป็น ซี เอ็น อาร์ อย่างนี้ก็ได้จริงๆแล้วมันอันเดียวกันหมดนะอันเดียวกันหมดนะไม่ถือสา ความรู้ที่น้องๆน่าจะมีแล้วเร็วก็คืออันนี้เนาะถ้า เอ็น ซี ศูนย์ เนี่ยมันจะได้หนึ่งเสมอ นะแล้วมันจะเท่ากับ เอ็น ซี เอ็น นะฮะ แล้วก็ถ้า เอ็น ซี หนึ่ง อ่ะมันจะได้ n นะมันจะเท่ากับ เอ็น ซี เอ็น ลบหนึ่ง อ่าอันนี้ความรู้ที่แบบเล็กๆน้อยๆจะช่วยให้เราคิดเร็วขึ้นเช่น สาม ซี ศูนย์ เนี่ย ได้หนึ่ง แต่ถ้า สาม ซี หนึ่ง เนี่ยได้สาม สาม ซี สาม ก็ได้หนึ่งอะไรเงี้ยถ้ารู้ก็อาจจะช่วยให้คิดเร็วขึ้น โอเค อ่า เดี๋ยวอันนี้แยกไว้ก่อนนะครับเรามาแบ่งกรณีกันนะครับ กรณีแรกๆเลยเนี่ยครูก๊อบก็จะให้หกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันไปก่อนไม่ต้องแยกแยกแล้วยุ่ง เพราะฉะนั้นกรณีที่หนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งครูก๊อบบอกว่า หกคนเลือกหกคนให้เข้าห้องนี้ไปเลย นะครับหกคนเลือกหกคน แล้วก็มันจะเหลือสามคนในสามคนเนี่ยมันก็จะแบ่งได้หลายแบบใช่ป่ะแบ่งได้หลายแบบเช่นอ่าให้อยู่ห้องนี้สองคนก็คือ สาม ซี สอง มาเข้าตรงนี้ ก็จะเหลือหนึ่งคนใช่ไหมหนึ่งคนก็หนึ่งเลือกหนึ่งให้มาเข้าห้องสี่คน ทันไหมฮะนี่มันก็จะเป็นกรณีที่หนึ่ง อ่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคิดเลขว่าจับคูณกันแล้วได้เท่าไหร่ ต่อมากรณีที่สองตรงนี้ที่ครูก๊อบบอกว่าต้องค่อยๆแบ่งให้ให้ครบถ้วนนะอย่าตกหล่น กรณีที่สองครูก๊อบยังให้กลุ่มหกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันไปก่อน แต่ว่ากลุ่มสามคนเนี่ยครูก๊อบเกิดอยากจะ ให้อยู่ห้องแรกเนี่ยคนเดียว นะ สาม สี่ หนึ่ง คือเลือกคนเดียวมาเข้าห้องแรก แล้วก็อีกสองคนเลือกทั้งสองคนเลยมาเข้าห้องกลาง นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาคิดเลขทีหลังนะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะไล่กรณีอื่นๆลงมาเรื่อยๆ กรณีที่สามนะครับ ไม่ให้ใครอยู่ห้องแรกเลย <laughs> ไม่ให้ใครอยู่ห้องแรกเลย สามคนเนี่ยให้มาอยู่ห้องกลางหมดเลย เพราะมันเข้าได้อะ ห้องกลางมันเข้าได้ทั้งสี่คนเห็นปะ ใช่ไหมฮะ ส่วนไอ้เจ้าหกคนก็อยู่ด้วยกันไป อ่า เดี๋ยวจับคูณกัน โอเค นะฮะ ต่อมา เอ่อ แบ่งอย่างนี้แล้วทำไงต่อ สามคนอยู่ห้องตรงกลางแล้วนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะ ใครจะลำดับอะไรยังไงก็แล้วแต่ สมมุติว่าครูก๊อบเอาหกคนเนี่ยนะครับ ให้สามคนอยู่ตรงกลางไปเลย แต่ว่าหกคนเนี่ย ครูก๊อบเลือก หนึ่งคนก่อน ไปอยู่ห้องแรกได้ไหม เริ่ม เริ่มเอาอันนี้มาแบ่งแล้วนะ ไอ้เจ้าสามคนเนี่ยอยู่ตรงกลางไปก่อน หกคนเนี่ยมาแบ่ง ให้อยู่ห้องแรกหนึ่งคน ก็จะเหลือห้า ห้าคนก็ให้มาอยู่ตรงนี้ทั้งห้าคนเลย ต่อมา หกคนเนี่ยให้มาอยู่ห้องนี้สักสองคน ถูกไหม แล้วก็เหลือสี่คนเนี่ยก็ไปอยู่ห้องใหญ่ นะ ส่วนสามคนเนี่ยก็อยู่ห้องเดียวไปก่อนนะ สามคนอยู่ห้องตรงกลางไปก่อน นะครับ ก็ค่อยๆแบ่งอย่างนี้เนาะ จากนั้น อ่ะ กรณีที่หก ครูก๊อบอาจจะแบบว่าให้หกคนเนี่ยอยู่ตรงนี้ สองคน และสี่คนอยู่ห้องตรงกลางได้ไหม ได้ เพราะห้องกลางมันคือสี่คน แล้วก็สามคนเนี่ยก็ไปอยู่ห้องใหญ่ไง ค่อยๆเตะ สาม สี่ สาม ไปไว้ทางขวา เห็นไหมฮะ คำถามคือมันมีกรณีอื่นอีกไหม นี่ครูก๊อบค่อยๆไล่เลขมาเรื่อยๆนะ มีกรณีอื่นอีกไหม ก็ หก สี่ สอง นี่คือมีหกคนเอามาสองคนเข้าห้องแรก เหลือสี่คนไปเข้าห้องตรงกลาง แล้วสามคนก็ไปเข้าห้องเดียวกัน นะครับ ก็จะได้กรณีตามนี้นะครับ บางคนบอกว่า อ่ะ ห้องแรกหนึ่งคน ห้องที่สองห้าคนได้ไหม นี่เขาจำกัดเอาไว้ว่าห้องตรงกลางเนี่ยได้แค่สี่คน เห็นไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นครูก๊อบก็นับกรณีแล้วได้ประมาณนี้นะครับ น้องๆก็ลองไปนับกรณีดู ที่เหลือเรามาคิดเลข สาม สี่ สอง มันได้สามนะ อ่า หนึ่ง สี่ หนึ่ง มันได้หนึ่ง หก สี่ หก มันได้หนึ่ง อันนี้ก็ได้สาม วิธีนะครับ สาม สี่ หนึ่ง ได้สามเนาะ สอง สี่ สอง ได้หนึ่ง หก สี่ หก ได้หนึ่ง อันนี้ก็ได้อีกสามวิธี นะครับ สาม สี่ ศูนย์ มันได้หนึ่งนะ สาม สี่ สาม ก็ได้หนึ่ง หก สี่ หก ก็ได้หนึ่งนะ อย่างละหนึ่งวิธี ทันไหมฮะ อืม แล้วก็ หก ซี หนึ่ง มันได้หกนะครับ สาม ซี หนึ่ง แล้วก็ ห้า ซี ห้า อ่า อันนี้คูณกันก็จะได้หก ตอนนี้ หก ซี สอง มันคือเท่าไหร่ อ่ะน้องๆมาช่วยกันคิดเลขเร็ว หก ซี สอง มันคือ หก แฟกส่วนด้วย สี่ แฟก สอง แฟก ใช่ไหม หก คูณ ห้า คูณ สี่ แฟก นะครับ ก็เดี๋ยวตัด สี่ แฟก แล้วเหลือ สอง อ่ะ มันก็คือ สามสิบ ส่วน สอง ตรงนี้ได้ สิบห้า สาม ซี สาม ได้ หนึ่ง สี่ ซี สี่ ได้ หนึ่ง นะครับ อันนี้ได้ สิบห้า วิธี ตัวล่างก็จะเหมือนกันเนาะ หก ซี สอง เหมือนกันก็ สิบห้า แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง นะฮะ โอเคเนาะ ก็ได้อีก สิบห้า วิธี ก็ นี่คือกรณีที่ที่เป็นไปได้ทั้งหมด แล้วกรณีแต่ละกรณีเอามาทำอะไรกัน เอามาบวกกันนะครับ ไม่ใช่คูณนะ การแบ่งกรณีน้องๆต้องแม่นนะ อ่า ตัวนี้เอามาบวกกัน สามสิบ สามสิบหก สี่สิบสอง สี่สิบสาม นะครับ รวมกันนะ รวมกันได้ สี่สิบสาม วิธีนะครับ นี่ก็คือจำนวนการจัด คนเข้าห้องพักนะ จำนวนวิธีนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สี่สิบสาม นะครับ ช้อยที่ห้า นะถ้าเราอะนับกรณีไม่ครบอะมันอาจจะไปลงตรง ยี่สิบสอง <laughs> นะฮะ แล้วเราก็กาไป ระวังนะ เรื่องของการแบ่งคนเข้าห้องพักถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับ มันก็ไม่ง่ายนะ แต่มันก็ อย่างข้อสอบ อย่างข้อนี้ปีนี้ถือว่าง่าย แต่ว่าบางข้อบางปีเนี่ยถือว่ายากเหมือนกันนะ เออประเภทว่าจัดคนเข้าห้องพักครูไปกับนักเรียนอย่างเงี้ยให้นอนแยกกัน หรือว่าเอาจดหมายใส่ซองพวกนี้มันเป็นการ จัดหมู่แล้วก็เอาไปเรียงอีกทีหนึ่งก็ ต้องไปฝึกฝนพอสมควรแหละ แต่ข้อนี้บังเอิญว่ามันแบ่งได้ง่ายชัดเจน เพราะว่าเงื่อนไขที่เขาให้มาเขาบอกว่าคนที่อยู่ต่างกลุ่มกันจะต้องไม่พักด้วยกัน อันนี้ช่วยให้มันง่าย นะครับ โอเคนะ ก็ลองดูนะครับ น้องๆบางคนอาจจะแบบแบ่งกรณีแล้วได้ เอ๊ะ แตกต่างจากครูก๊อบนิดนึง ขอให้มันครบถ้วนอะอะไรมาก่อนอะไรมาหลังไม่เป็นไร ถ้าครบถ้วนเราได้ตามนี้ก็ถือว่าถูกต้อง นะ นี่คือข้อ สิบแปด นะครับ เรื่องวิธีการเรียงสับเปลี่ยนนะ โอเค มีคำถามตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกัน หรือแค่กดถูกใจครูก๊อบก็ดีใจแล้วนะครับ แต่อย่ากดไม่ถูกใจนะ อย่ากด dislike นะ อันนั้นเสียกำลังใจ ไม่ชอบก็ปล่อยไว้เฉยๆนะ ไม่ชอบก็เลยไปเถอะ ผ่านไปดูอย่างอื่นนะครับ ซ่อนช่องครูก๊อบไปเลยก็ได้นะ YouTube มีฟังก์ชันในการซ่อนช่อง ซ่อนช่องไปเลย นะ แต่ถ้ากดถูกใจมาก็จะดีใจนะฮะ โอเคนะ ฝากกด Subscribe ติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ จะได้เข้ามาดูกันบ่อยๆ แล้วก็ใครอยากจะดูคอร์สเรียนออนไลน์ก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ math old school dot com <laughs> ลืมชื่อเว็บตัวเองนะครับ หรือใครอยากจะทักทายให้ครูก๊อบไปสอนที่บ้านได้ไหม สอนตัวต่อตัวได้ไหม อยากติวสอบโดยเฉพาะ อยากเพิ่มเกรด อยากปรับพื้นใหม่ อยากเรียนกับกลุ่มเพื่อน สองสาม คนแบบส่วนตัวได้ไหม ได้สิครับนะครับ ก็ทักไลน์มาคุยกับครูก๊อบนะ ว่าเอออยากเรียนแบบไหนยังไงบ้าง แล้วค่อยว่ากันในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ข้อที่ สิบแปด จบแล้วครับ สวัสดีครับ